ดูกองนี้ครับผมใช่ดู มัน ดูครับผม นี่ครับผม เท่ากับนิ้วก้อยผมนี่โอ้โหดูดิ อึใหญ่มาก ดูครับโอ้โหเตียนเลย เดี๋ยวเสร็จแบบนี้ครับผม เจอเหยื่อหัวมันผมเข้าไปนี่เสร็จ ได้เปรียบนานาแล้วนะนานาเขาแหวกหารอยผมดักตามรอยข้าวเปลือกครับผมตามรอยที่ผมแหวกไปแล้วเนาะ มีตัวแน่นอนครับผมเนี่ยมันกินข้าวเปลือกขนาดนี้ แต่มันจะโดนสักกี่ตัว นี่ ผูกไว้ครับผม นี่ก็รอยกองข้าวนะครับนี่ ไม่เหลือเลยครับผมกินเกลี้ยงเลย นี่ครับผมดู โหดูดิ มีแต่เปลือก ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม เช้านี้ก็จะพามา เก็บกับกู้กับครับผม มากับนานา สองท่านครับผม แกไม่ได้กลับบ้านแกมาเที่ยวหา เดี๋ยวไปดูกันครับผมกับ70หลัง จะติดสักกี่ตัวครับผม70หลังนี่ครับผมแนวกลับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี67ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันดู จะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศดีครับผม นะเขาใช้เหยื่อขี้ใต้ครับผมหมดเลย60หลังใช่ไหมนะของนะ เหยื่อขี้ใต้หมด60หลังเลยครับผมของผมจะเป็นเหยื่อมัน ของผม10หลังของผมได้ใช้ข้าวเปลือกมาอ่อยไว้ก่อนครับผมเนาะแล้วก็เอากลับมาดักทีหลัง เดี๋ยวลุ้นดูของน้าแกก่อน
ดูนะจัดเลย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมแวบๆนะครับเนาะหนู เดี๋ยวจะเหลือง อีก เป็นไงครับลั่นไหม
ลั่นเงียบ
เงียบเลย หลังแรกก็ฟาวแล้วครับผม
ไอหมูกระจาแล้ววันนี้
อันนี้หลังของผมอันนี้เป็นเหยื่อมัน เป็นยังไงยังไง โอ้ <laughs> เหมือนเดิมครับผมไม่ลั่น ดมเก็บที่ <laughs> ของผมก็ไม่ลั่นขนาดเอาข้าวมากองไว้แล้วนี่ อันนี้หลังนี้ก็เป็นของผมครับผม เหยื่อมัน เป็นยังไง ไม่ลั่นอีกแล้วโดม เฮ้ยมันไม่กินมันเหรอ
เป็นยังไงล่ะ
สองสามหลังครับผม โดนไหมครับ นี่ของน้าคนที่โดนแล้วครับผม โดมเก็บกลับหลังนั้นด้วยหลังนั้นไม่ลั่น ตัวโตไหมครับ นู่นครับผม โอเคครับผมหนึ่งแต้มมาแล้วครับผม เดี๋ยวดูหลังนี้ก่อน มาแล้วครับผมหนึ่งตัว หลังนี้ล่ะ เอ้าหลังนี้กลับหายครับผม กลับหายโอ้ยนี่ไงเฮ้ยโดมยังไม่ตายเลยจัดการนี่ครับผม
อยู่วะ
โน่นดำอึมลืมอยู่นู่น เดี๋ยวให้เจ้าโดมเอาออกมาครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผม ตัวนี้ยังไม่ตายเลย ครับเดี๋ยวถ่ายห่างเลยตัวนี้ แล้วมันกัดนะโดมบีบคอมันเลย เดี๋ยวมันหลุดนะมันติดตรงไหนมันนะขาหางอีกแล้วมั้ง ฟังแต่เสียงมันร้อง ตัวใหญ่ไหม หลุดอะ เหลือนึกว่าแต่หลุดแล้ว
ไม่กล้าจับเลยมันกัดเลย พี่ไม่มีดนะ เดี๋ยวมีดตีหัวไม่หรอก
โน่นครับผม แต้มที่สอง หนีบหาง
โดนหาง
สองแต้มแล้วครับผม มาแล้วครับผมสองหางรุ่นหางไม่ใหญ่มากครับผม นี่หลังนี้ของผม เอาไหนกลับมานั่นน่ะ
อะไร
กลับวางอยู่นู่นไง อ๋อ
บอกไว้นู่นละ
หลังนี้ล่ะ
เดี๋ยวป่ะ
อุ้ยโดนดมไม่ตายก็ดม
ไม่ตายเงี้ย
ให้เจะโดมไปปลดออกมาผมตัวไม่ใหญ่ครับผมตัวนี้ หางที่สาม มาแล้วครับหางที่สาม นี่ <laughs> อันนี้หนูอะไรอ่ะหนูท้องขาว นี่ครับผมหางที่สาม หลังต่อไปของผมดักอยู่10หลังครับผม หลังนี้ล่ะ โอ้โดม เหมือนเดิม อ้าปากสเวอยู่เหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่กินครับผมไม่ติด เฮ้ยอันนี้ลั่นไม่โดน
ได้ไหม
ลั่นแต่ไม่โดน
เออ
เนี่ยรอยมันกินอยู่
เออ
หมิ่นไปหน่อยมั้ง ขัดหมิ่นไปหน่อย อุ้ยอันนี้ก็ลั่นเลยโดม เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาละ
หลังนี้เป็นขี้ตายไม่โดน เฮ้ยทำไมมันลั่นไม่ถูกขัดหมิ่นไปมั้งโดม กลิ่นสาบหนูหึมเลย อ่ะ
อะไร
สองหลังแล้วครับผมลั่นพลาด
โอ้ติดแต่ขน
ฮะ
ติดแต่ขน
ว่าขัดหมิ่นไป ว่ากลิ่นสาบหนูไม่ใช่มันตีหัวมันน็อกแถวนั้นแล้วโดม หลังนี้อ่ะกลับหายครับผม โอ้ กลับไปไหน กลับไปไหนเอ่ยนี่กลับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ตัวนี้เต็มหัว นี่ครับผมใหญ่เลยครับผมตัวนี้
ของแท้
อ่ะ นี่ใหญ่ครับผมอ้วนด้วย เหลือกี่หลังโดมของเรา
5 6 7 8 9 10 12
เหลืออีกสองหลัง หลังนี้ล่ะ เป็นจังได อ้าวกลับหายอีกแล้วครับผม หุ้ยโดม ยังไม่ตายแล้ว โดนครับผม มันดิ้นอยู่เมื่อกี้เดี๋ยวให้เจ้าโดมเอา ดูดีๆเดี๋ยวหลุดน่าจะตัวใหญ่อยู่มั้งมันดิ้นแรงอ่ะ
ตัวใหญ่ปะ
นั่นน่ะฟังเสียงมันร้อง
โอ้โห
อุ้ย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  ไปโดมเดี๋ยวขาดตัวใหญ่นะเนี่ยเสียงแบบเนี้ย
มันเข้าไปนู่นแล้วอ่ะ นู่น
อุ้ยมึงต้องแบกดีๆ เอากลับนี้มานี่ ปูดปูดปูดอยู่นู่น
ไหนอ่ะ
เห็นกลับอยู่ค่อยๆดึงนะ
นี่ไงหัวมัน
เดี๋ยวผมจัดการหนูตัวนี้ก่อนครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม อ้วนตึ๊บเลย ผมแกะเชือกก่อน กี่ตัวแล้วเนี่ยโดม
สี่ตัว
สี่ตัวเนี้ยเหรอ
เออสี่ตัวละ
9 หลัง4 ตัวครับผมยังเหลืออีกหลังหนึ่ง นี่ครับผม ปิดเลย โอ้ตัวใหญ่ครับผม
อะไรโดนเลย
ได้ตัวใหญ่ โอ้โห มีตัวงามๆเห็นอยู่เนาะ หลังสุดท้ายครับผมของผมเมื่อกี้นะได้หางใหญ่มาตัวหนึ่งเห็นนะเขายกโชว์อยู่ครับผมเมื่อกี้ ตรงไหนวะโดมหลังสุดท้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ นี่รอยปอกมันไว้ ที่ผมปอกไว้เมื่อวาน โอ้
โดน
ปากซีวี <laughs> นี่ก็ผมอยู่เหมือนเดิม บดด้วยจอกไอ้จอกเลยนี่ หางจอก กี่ตัวของเรา
สี่
สี่ตัวครับผมพลาดไป2 หลัง มันลั่นพลาดไป2 หลังครับผมอีกหลังนึงเห็นตะขนจะโดมว่า <laughs> มันขัดหมิ่นไปหน่อยครับผมเนาะ10 หลัง4 ตัวเดี๋ยวไปลุ้นของนานาเอาครับทีนี้ ของนานาเขา2 คนเขาคนละ30 หลังครับผม กี่หางแล้วของน้า ของน้ากี่หางแล้ว เอ้าโดมยังไม่ตายอีกเหรอ
อ๋อตายแล้วนะ อ๋อ
ดีไม่หลุด <laughs> นี่ครับผมดูของน้าดิแมวกลัวแล้วครับแบบนี้ <laughs> อู้ใหญ่ครับตัวนี้
ไม่เดินใส่
6 ขีด 7 ขีด
ไม่เดินใส่ไปด้านล่างอยู่เลย
ของน้าได้กี่ตัวละ
ได้ตัวเดียว
อ๋อเพิ่งได้ตัวเดียว ผมพลาดไป2 หลัง
แม่ยามไปด้านล่าง
ของน้าแกครึ่งทางแล้วครับผมได้ตัวเดียวหนูไม่โดนครับผมมันต้องกองข้าวทิ้งไว้ก่อนอย่าง ที่ผมทำมาครับผม น้าฝั่งโน้นได้3 ตัวแล้วครับ ผมได้เอาข้าวมากองทิ้งไว้ก่อน วันสองวันครับผมเห็นรอยมันกินผมก็เลยเอากลับมาใส่มันก็ ติดครับผม10 หลังมันกินไป6ได้4พลาดไป2 มีตัวเพิ่มไหมนะฝั่งโน้น ไม่ได้ยิน อ้าวมาแล้วครับผมของน้าแต้มที่สอง <laughs> ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับผม เพิ่มมาอีกหนึ่งหาง โน่นครับผม ตัวกำลังสวยครับผม มาอีกหนึ่งหางครับผม30 หลัง3 ตัวแล้ว <laughs> เอาหลังนี้ของน้ากลับหาย เฮ้ยหรือไม่ใช่ถุงขาวๆเนี่ย อ๋อ โอ้ตัวนี้ตัวสวยอยู่ครับผม โน่ มันไม่เอาเลยสองหลังนี่ เนี่ยครับผม ไม่โดน อีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นไม่รู้ว่าโดนมั้งหรือเปล่าไม่รู้ เป็นไงนะมีแต้มเพิ่มไหม มีแต้มเพิ่มสักตัวเปล่า <laughs> ได้4 ตัว 4 หางแล้วครับ ได้4 ตัวเหรอ อ๋อ นี่ครับผมผึ้งโพรงมาเอาเกสร ดอกหญ้าครับผม เช้ามาเก็บเอาเกสรครับผม ใกล้แล้วครับผมฤดูการตีผึ้ง อีกไม่นานเดี๋ยวเจอกัน เป็นไงโดม
นี่ไง
มันจะได้กี่ตัว
ได้กี่ตัวโดมของเรา
สี่ตัว
โอ้
สี่พลาดไป2มันลั่นแล้วมันไม่โดน
น่ะ
ครับ มันต้องกองข้าวก่อนผมว่า
น่ะ ผมต้องไหวให้มันเข้ากัน
ครับผมอ่อยที่ผมดักแต่กองข้าวที่ผมกองไว้10 กอง <laughs> หมดแล้วเลยของนะ
กู้หมดยังทั้งนั้น
ไอ้โดมกู้มากี่อัน ฮะ
โดนไหม นั่นได้อีกตัวไหมนะ
อันนี้ได้กิจ3ตัวครับผม
โอ้ได้อยู่เนี่ย
3ตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
มันก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ของผมได้มา4ตัวรุ่น
ตัวหนึ่งมันออกเขียวๆอ่ะ ผมก็เลยโยนทิ้งแล้ว
อ๋อท้องเขียว
ใช่
ผมติดไม่ตายอยู่ 2-3 ตัวไม่ตายโดนขามาโดนหาง
กูไม่ได้ก็มีสามหลังเลย
นี่ครับผมผลงาน70หลัง 70หลังครับผม
พอได้ครัว
อันนี้ผลงานของผม10หลังครับผม เพราะของผมได้เปรียบน้าอยู่10หลังเพราะว่าผมเอาข้าวมากองไว้ก่อนครับผม <laughs> ไม่ต้องมาแหวกอันนี้ของน้าครับผม
ตัวนี้
อู้ตัวนี้ตัวแดงเลย
มันติดที่โคน
อ๋อ
ลูกหนู
เอาออกไปนู่น ออกไปนอน
ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวกำลังกินกระดูกกำลังกรอบ
ออกไป หนูทองขาว
ของผมก็โดนมาตัวนึงเหมือนกันหนูทองขาวนั่น เนี่ยนะครับผมจะให้ดีเอาข้าวกองไว้ก่อนครับผมอย่างผมกองไว้10กองมันก็กินอยู่6หลัง
ใช่
พลาดไป2ได้มา4ของน้าเข้ามาแหวกหารอยดักเลยครับผมมันเลยไม่ติดน้อยตัวครับผม30หลังน้าได้กี่ตัว3ตัว
ครับสี่ตัว
4ตัว
ยังได้อยู่
60หลัง8ตัวแหละรวมกันใช่ไหมครับ
ใช่
8ตัว
ตอนนั้นตัวใหญ่อยู่ไซส์นั่นแหละมั้งมัน มดมันขึ้นเต็มเลยท้องมันเริ่มเขียวแล้ว
นี่ครับผมผลงาน ของคลิปนี้ เช็คกลับก่อนครบหรือเปล่า แล้วครับผมเนาะกับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละครับผมเนาะคนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีครับผมเนาะ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าปีหน้าครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีครับผม ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับสวัสดีครับผม